คามิบุคุโระ คันซาชิ ปิ่นในถุงผมตำนานอาถรรพ์ของเส้น ผมและรักที่ผิดพลาดในช่วงยุคเอโดะของญี่ปุ่น มีเรื่องเล่าถึง คามิบุคุโระ คันซาชิ หรือที่แปลว่าปิ่นในถุงผม ซึ่งเชื่อกันว่ามีความเกี่ยวข้องกับคำสาปอันร้ายแรงและความรักที่จบลงด้วยความเศร้าและโศกนาฏกรรมที่ไม่สิ้นสุดจุดเริ่มต้นของตำนาน ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในภูมิภาคทางเหนือของญี่ปุ่น มีหญิงสาวชื่อ ยูกิโกะ ซึ่งเป็นลูกสาวของตระกูลชาวบ้านที่มีฐานะไม่ยากจน และไม่ร่ำรวยเธอเติบโตขึ้นมาในความเงียบสงบ และมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับชายหนุ่มผู้เป็นซามูไรชื่อ ทาเคอิชิ ซึ่งมักมาเยี่ยมเยือนบ้านของเธอในช่วงเวลาเย็นเพื่อเรียนรู้ศิลปะการทำอาหารและการแต่งกายวันหนึ่ง ทาเคอิชิได้ฝากปิ่นที่เขาเคยใช้ปักผมไว้กับยูกิโกะก่อนที่จะออกไปทำภารกิจสำคัญจากนายของเขาเขาไม่เคยกลับมาอีกเลยหลังจากนั้นยูกิโกะจึงรู้ข่าวว่าเขาถูกฆ่าตายในสงครามเจ บอกปวดและเศร้าโศกอย่างยิ่ง ยูกิโกะตัดสินใจใช้ปิ่นนั้นปักผมของเธอให้ลึกเข้าไปในหัวใจของตัวเอง เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งรัก ที่ไม่อาจสลัดจากจิตใจได้ปล่อยให้เลือดของเธอซึมแทรกไปในปิ่นนั่นเองปิ่นในถุงผมไม่กี่วันหลังจากที่ยูกิโกะเสียชีวิตบ้านของเธอเกิดเหตุการณ์ประหลาดบ้านทั้งหลังเหมือนถูกความเงียบและความเศร้าครอบงำจนกระทั่งในคืนหนึ่งชาวบ้านเห็นมีแสงไฟลอยออกจากบ้านของเธอเมื่อเข้าไปสำรวจพวกเขาพบว่าถุงผ้าไหมดำที่ใส่ปิ่นนั้นถูกวางไว้บนโต๊ะและภายในถุงยังมีเส้นผมยาวสีดำสนิทที่ไม่เน่าเปื่อยแม้ว่าเวลาผ่านไปหลายวันแล้ว คำสาปจากปิ่นผู้ที่ได้รับปิ่นนั้นไปมักจะพบเจอกับการทรมานทางจิตใจที่มักจะฝันเห็นหญิงสาวในชุดดอกไม้สีขาวยิ้มเยือกเย็นและเสียงกระซิบเรียกชื่อของผู้ครอบครองปิ่นเป็นระยะระยะจนไม่สามารถหลบหนีจากคำสาปนั้นได้มีตำนานเล่าว่าในคืนที่ผู้ครอบครองปิ่นจะตกอยู่ในความฝันนั้นจนถึงจุดที่พอวกเขาทรุดตัวลงไปกับพื้นเส้นผมของยูกิโกะจะเริ่มเติบโตขึ้นจากร่างกายของผู้ที่ถือปิ่นแสดงให้เห็นว่าเธอกลับมาอยู่ในร่างของพวกเขาและในที่สุดเส้นผมก็จะท่วมท้นจนยึดครองร่างกายนั้นไปการปิดตำนานไม่มีใครรู้ว่าใครที่ครอบครองปิ่นในถุงผมนี้ต่อจากหนอ นั้นแต่บางคนเชื่อว่ามันถูกเก็บรักษาในวัดที่ห่างไกลบนภูเขาท่ามกลางบรรยากาศที่หลอนและเงียบสงบซึ่งคนที่ได้พบเห็นก็จะรู้สึกถึงการมีอยู่ของอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืดแม้จะผ่านมานานหลายศตวรรษคำสาปของปิ่นในถุงผมยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนในหมู่บ้านนั้น และเป็นที่รู้จักในวงการตำนานญี่ปุ่นว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ไม่มีวันจบสิ้นของการรักที่ผิดพลาดและไม่อาจหลบหนีจากคำสาปได้ถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น